อันแล้ว
อันแล้วอันแล้ว
เฮ้ยบางเจ้าไม่อั้นสามเก้า
อันอันอันเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดอันแล้วเรียบร้อยเบิ้งกล้อง
พี่บินจับกล่องร่วมกันหน่อยครับโอเคครับโชว์โลโก้ด้วยครับ
ดู ดู ด้วย
เจ็ดหนึ่งอะไรวะ
เจ็ดหนึ่งสามเก้าป่ะ
สวยครับผม
เจ็ดหนึ่งสามอุ้ยเลขเราหนึ่งสามเก้า
เฮ้ยเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดขอให้แอมมันนะ
อันแล้ว ถ้าเกิดว่าไม่
โอ้มาอีกแล้วเดี๋ยวก่อน
ถ้าเกิดที่ไหนไม่อั้นผม
วันนี้รถก็มา
ผมฝากด้วย
เอาตังค์มาก่อนเลยดีกว่า
เฮ้ย
มีพระมาพระมาให้ด้วย
แล้วกินข้าว กี่วันเนี่ยเอ๊ะกี่โมงเนี่ย
นี่เลย
เดี๋ยวพระฉันเสร็จก่อนใช่ไหม
ไม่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 ร่วมฉันกับท่านนี่แหละ
รวมถึง มีปัญหาตลอด
ไอ้ชุดก็สวยนะ
อ่าช่วยได้ได้ได้นะ
แต่ถ้าปูแต่งตัวอย่างนี้เรา
ยืนยืนก็ได้นะครับ
เขาให้แจก
ดีกว่า
อ๋อนั่งแล้วโอเค
อันนี้มาดูลาดเราอันนี้เอามาสวัสดีปีใหม่นะเพราะว่า
คนนี้นะเนี่ยคนนี้ ถามว่าหนูนาคนไหน
นี่ครับสองร้อย
เดิน
คนที่ว่าบริจาคให้เราแบบมาเนี่ยน้ำท่วมน้ำท่วมหรือว่า
ฮะ อ่ะ นี่คนนี้เลยครับพี่หนูนาห้าสิบคันห้าสิบคันนี่เลยจะยี่ญี่ปุ่นเลยครับเนี่ย
จักรยานมาเนี่ยนี่ มาจากญี่ปุ่น
เอาเอาผลไม้มาสวัสดีปีใหม่
หนูนานะ
น้องหนูนา
ด้านนี้หนูอันนี้หนูหมู่บ้านนะ
ขึ้นบ้านใหม่ยังไม่มา
อ่ะคนไหนอันนี้อันนี้ไม่ใช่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 
นี่ก็หลายแล้ว
หนูพุกหนูพุก
อันนี้ของฝาก
ฝากก็ฝากฝากไม่ได้ฝากมาก
ของฝากแน่ของฝาก
ชิโยฝากมาก
มาเลย
ขออนุญาตก็โทรศัพท์ก่อนนะคะนับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปนะคะนับหนึ่ง
ตรงนี้ต่อครับเมื่อวาน
เชิญเชิญพระเอกด้วยค่ะ
เมื่อวานโดนบล็อกไป ไลฟ์ไลฟ์
แล้วในรถ
ไลฟ์ว่ามา
เขาไม่ให้
ใช่ไง
ไอ้ผมเห็นแล้วผมจะเตือนแล้วผมเขาไปเตือนแล้ว
เอาไม่เตือนมาล่ะ
เติมไม่ฟังเติมไม่เท่าเติมไม่เติมเขา
หนูก็พิมพ์ไปเตือนพี่ไม่อ่าน
ผมจะเตือนแล้วนี่ประสบการณ์โดนมากี่ครั้งแล้ว
เหรอ เรียบร้อยเลยบอกมาบ้านบัวขาวก็บอกอ๋อมาบ้านบัวขาว
บ้านหลังนี้ก็หมดหน้าตักแต่ถามว่าหมดหน้าตักหมายถึงอะไรช่วงนั้นช่วงนี้นะครับก็ทำงานเก็บเงินขึ้นมาใหม่นะครับ
โชคดีนะ ขาว
พอละ นี่ครับแค่นี้ก็ถือว่าโชคดีแล้ว เอาแม่ นี่ครับนี่ครับ ได้คืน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  ได้คืนนะ นี่ครับ เป็นผู้ใหญ่ในวงการที่ทุกคนรักและนับถือนะครับในความดีบุญไม่ต้องห่วงพี่ท็อปสะสมไม่บาน อ่าสะสม
ทำไมลูกมันใหญ่อยู่
มันบอกมันเข้าไม่ได้เราก็ต้องมีแขกเข้ามาไงแต่ว่าเรา แต่ว่าความว่าแห่เข้าอ่ะเราจะแห่เข้าหลังบ้านไม่ได้เราจะ
ผมน้ำมนต์เขาหน่อย
เขารู้จักบัวขาวด้วยแล้วเขากำลังปั้นให้บัวขาวอยู่
เจอมาเจอมา ขอโทษนะครับโทษนะครับขอโทษนะครับ
เอากระหม่อมด้วยซัดหัวแรงๆเลย
หัวใจอ่ะหัวใจอ่ะ
เต้นให้หน่อยเปิดเต้นเต้นเต้น
เอ
เป้ง
๊
มึงอย่าดื้อ เป้งเป้งเออ เอาตัวจริงด้วยเอาตัวจริงด้วย มือตัวจริงนี่ มัดด้วยมัดแล้วมัดแล้วให้ลิงพวกกัน อันนั้นหำอันนั้นหำ สาธุคร
คัรับนี่ครับ
บ ว่าจะโยมให้เนี่ยว่าจะลงไปเลยเสื้อผมก็อยากได้ขี้จังเนี่ยอันนี้ขออนุญาต
ให้ผม
แทนผมแล้ว
น้ำมนต์นะครับน้ำมนต์พี่บัวขาวนะ
เด้อครับ ไอ้ไอ้เหนือไอ้เสือมานี่ นี่ไหว้ก่อนไหว้ทูด้วยทูด้วยทูจ้าเออ
ทุจ้าด้วยบังคับบังคับด้วยบังคับ
ไป
บังคับให้ทุจ้าด้วย
ไม่ได้ไม่ได้งั้นเข้าทางนู้น
เข้าทางนู้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวหนูพาเขาแห่ไปไม่ไม่แห่แห่ไปเลยให้แห่ไปด้วยกัน
เออ ไปเลยไม่เป็นไรเห็นรุ่นแห่ไม่ซีเรียส
แห่ด้วยกันดิ
กินเลยกินเลยกินเลย
เอาไปกินข้าวก่อนอ่ะ
ไป เดี๋ยวเดี๋ยวบนบนบนแห่ก่อน อะไรอะไรปลา
ชอบครับชอบชอบ
นี่
พ่อครับ
อันนี้พ่อเท่าไหร่เนี่ยเจ็ดสิบเท่าไหร่
นี่พ่อพ่อนะพ่อพ่อพี่บัวขาว
เขาดูหน้าถอดกันมาเลย
เหมือนเป๊ะ นี่ครับพ่อของพี่บัวขาวนะครับ
แล้วแฟนพ่อไปไหนแฟนไปไหน มาไปได้ติดเตียงติดเตียง ติดเตียงนะติดเตียงติดเตียง
ติดเตียงแล้วนะครับ
เดี๋ยวพ่อนั่งก่อนทานข้าว
พ่อพ่อ
ยังไม่หิว
อ่ะพี่บินนั่งก่อนพี่
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งข้างบนนะครับเดี๋ยวเราเราได้ตัดข้าวไว้ข้างบนแล้วครับ
ดู
ถ้าไม่บอกเขาไม่รู้ถ้าบอกรู้แล้วเคยไว้เคยไว้
<laughs> แต่ร้อนนิดนึงครับ บ้านของพี่บัวขาวบัญชาเมฆนะครับสวยๆเลยครับได้ดูมีน้ำตก มีน้ำตกแล้วก็มี บรรยากาศดีครับบรรยากาศดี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  นะครับมีน้ำตกในบ้านบัวขาวนะครับ งานมีถึงวันที่ยี่สิบเลยนะครับชกมวยวันที่ยี่สิบ สิบเก้ามีคอนเสิร์ตนะครับ วันนี้ทำบุญบ้านวันนี้เลิกทำบุญบ้านนะครับก็จะมี พี่น้องมาวงการมาเย็นๆจะมากันครับเยอะแยะนะครับ นะครับนี่ครับความดีใจนะครับพอเจอพี่ท็อปก็ดีใจทุกคนนะฮะดีใจนะครับถึงจะไม่เดือดร้อนถึงจะไม่ขอความช่วยเหลือแต่สิ่งที่ได้เจอคือความอบอุ่นของผู้ชายคนนี้ นะครับพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะครับ มาเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับนี่ครับอันนี้เป็นปูนนะครับหรือรู้สึกจะทำเป็นห้องน้ำหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอดูก่อน นะครับบ้านบรรยากาศสวยนะครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับหมดหน้าตักพี่บัวขาวบอกว่าหมดหน้าตักเป็นห้องน้ำครับโอ้โหชักโครกเป็นไงครับชักโครกทองด้วยโอ้โหพาเมฆนะครับหรือสมบัติบัญชาเมฆ นะครับก็จะมีอันนี้จะเป็นค่ายมวยหรือเปล่าเดี๋ยวผมให้ดูแป๊บหนึ่ง อ๋อ อ๋ออันนี้จะเป็นค่ายมวยเก่านะฮะน่าจะเป็นค่ายมวยเก่าเขา สมนะครับสมฐานะที่เขาได้ทำไว้นะครับสมความตั้งใจที่พี่ภูเขาได้ทำไว้ก็เนี่ยประมาณนี้ เนี่ยประมาณนี้ เดี๋ยว อาจจะพักทานข้าวนะครับอาจจะพัก อ้าวพี่แอมอยู่นี่ครับพี่แอมอยู่นี่ครับอ่ายังอยู่นะ
แอมพลนาถครับตอนนี้อยู่บ้านบัวขาวครับ
ครับสักยกไหมสักยกไหมสักยกไหมดาราเจ็ดสักยกไหมเจอกับดาราแล้วบัวขาวดาราอะไร
ดาราเจ็ด ดาราหก
อ่าบัวขาวดาราหก
ขาวเขาดาราหก ผมดาราเจ็ด
อะไรอะไร อันนี้อะไรอะไรอะไร เธอทำอะไรอะ พูดไม่รู้เรื่องพูดดี
นี่เดินเดินเข้ามาในกลิ่นน้ำมันมวยมันฟุ้งเลยครับ
ๆนี่ลอยหน้าพูดซะด้วย
นี่ผมไม่มั่นใจมากครับ
ตะกี้โอ้ตะกี้ดึงเข้าไปโหไปกระจุกเลย นะครับเดี๋ยวพักทานข้าวก่อนเดี๋ยวพักทานข้าวก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่